มันก็มาแต่เก็บเลยจ้ะ มาแต่เว้นในมื้อนี้ โอ้ย อ้าบาดมือแล้ว กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง ฮะ บาดมือฉันเอง ฉันไม่ระวัง ขั้นตอนการเอาเหล็กมากะมาทุบเนาะ ขั้นทุบได้ก็ได้ขั้นทุบบ่ได้ก็ทิ่ม <laughs> คันเขาคันเขาเทกันน่าจะว่าไปก็ได้เงินอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเขาบ่เทกัน บ่ได้หั้นนะมันบ่ค่อยมี มันมีเขาก็ต้องขุดเอาแต่ถ้าว่าเขาเทก็เทแล้วเวลาเขาเทแล้วเขาไปเอาเลยให้ได้แบบนั้น ไปเก็บถากเก็บเอาค่ะ แม่น้องโชคก็ยังไปนำมื้อนี้ <laughs> ตำบักหุ่งไปสลากินข้าว ก็บอกว่าให้ แม่นบ่เล็กของอะไร เขาว่าให้เล็กจะได้หลายบ่อันนี้บ่แม่นเล็กมันขี้เหงื่อมันมีแต่ขี้เหงื่อ ว่าอยู่แล้วล่ะนี่เก็บมาหมดเลย เล็กมัน เนี่ยเล็ก ฮะ บ่บ่ให้ไป ไม่สนุกก่อนสิบ่บ้ากันบ่ไปก็ได้ ถามว่าเขาสิไปเก็บมานะว่าเอาน้ำก้อนไปนำเด้อ เดี๋ยวมันเมื่อยแล้วมันหิวน้ำ มีโยมยำโยมโยมแบบเขา รีไซเคิลใหม่เนาะ ยังก็
เอาตัวของพี่ลูกยา
เออ
ตัวของพี่ลูกยา โอ้โหมันตัวเขาหยักได้เขาตามเขาสี่ตัว
เขาไม่ได้ฮู้เลยว่าเป็นไผตุกเอ้ยกูน่ะ แล้วคิดว่าเป็นเนี่ยนะผู้ บอกไปว่ามันนั่งว่ามันก็บ่เฮิงเพราะว่า อันผัวจะไปใช้ว่าผัวจะผู้ใดผัวเฮา อันนะไอ้ตาน่ะเดียวว่าเอ้า บ่ได้นี่มันอันนี้นั่นน่ะว่าคนละคนนะจะไปถามผู้ใดเลยเนี่ย จะบ่เบิ่งนี่บ่จะถามคนกะ <laughs> เอ้าคิดว่าลูกอีลูกอีนายน่ะได้เพิ่นว่าได้ คิดว่าอัน ตายังอยู่ละสิบสองหั่นแหละคือคือกันเด้เพิ่นว่า เมื่อวานนี้เขายังทวงว่าเออ เจ้ากับเมียเจ้าคือหาเก่งแท้ว่ะ แล้วผู้นั้นว่าเอ้าผู้ใดเมียกูเมียกูบ่ได้มานะว่ะ เด้นางนี่บ่แม่นบ่สมาคือกันแท้ติดตุ้ยคือกันบ่วะ
เป็นคนกินเลยต้องอยู่บ้าน
เออว่าเป็นเมีย <laughs> ตายแล้ว แบบว่าเป็นอย่างนั้นเด้ร้านประตูนหั่นเด้ เมียร้านประตูนหั่นเด้ ประตูนขายหมากอันหมากไม้อยู่ในนั้นแหละ ใกล้ๆห้านแป้งฮะ ขายได้ตุก ตุก ขายได้บ่เล็กอ่ะ ตุก ขายแล้ว มึงขายแล้วบ่
ยัง
กูบ่ขาย กูก็พอจะได้ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
มาที่สองของจะของที่ที่บ้านบอก
นี่ เดี๋ยวท้องท้องเลี้ยงอลัม <laughs> ท้องเลี้ยงอลัม ทุนาก็ได้แปดสิบพันใช่เนาะ ทุนแล้วอยากไปอย่างมาเนี่ยแล้วอยากไปอย่างมาแล้วเก็บแปดสิบพันใช่ไหม เออ ผู้เราแบกกระสอบมาให้เมียแล้วเนี่ย
เป็นแบบแบรนด์ทำบอกคำใบตะกี้ก็ซื้อ
เออ
มีแบบกูนี่แบรนด์สีแดงนี่
แปดสิบพันเลยใช่ไหม เขานั่งขวดจะอยากตายยังไม่ได้มันอยากไปอยากมาได้เฉย โอ้ยเหมื่อยแล้วเนี่ย นั่งคุดเอาแท้เอายังบ่ได้มันใช้ยังไปยังมาได้เฉยเลย
นั่งคุดนั่งคุดได้แต่นั่งคุดเราของเขาอ่ะ
เออ
ได้ป่ะมันใหญ่มันขี่ประตูรถไปบ่อยๆครั้งนั่งได้ตายเองมัน
บ่แล้วก็ได้เด้ทำนานมองอื่นคุดบ่ได้ได้ได้
มันบ่ได้บ่นึงก็เสียนเพิ่นมานั่งเลย
เมื่อจะเชียนแล้วจะคันมาเลย <laughs> ลงกัน เรื่องเล็ก ว่าคนอยากไปยังมาบ่ได้เฉยเฮานั่งคุดจะตายยังบ่ได้ มันเป็นน้ำดวงเลยนี่ครับว่า <laughs> โยมเล็ก เล็กโยม
เปิดไฟอยู่ไฟในเรือนมืด
อืมน็อต
ในเรือน
คันตาเด้ แน่บางหนาตัวเองก็ตกป้าดำขลือเลย
เจ็บหัวเจ็บหัวแล้วก็ มุมมุมมุม
เอามาแปะผู้ที่มาเลย แป้งรถให้เอ้ยน้อย คนตัดไผ่ล้อมแล้วรถเพแล้วไปหับร้านเรา
แล้วมาเป็นสั่งอันมาเป็นเป็นสั่ง
เออ แป้งรถให้เรา
ให้อะไรพิเศษว่า
ฮะ บอบอในแป้งซอยเราซื้อๆแป้งให้เราซื้อๆบออันเราเคยซอยเรือเขามีน้ำใจต่อเขาตะกี้กะ
เดี๋ยวว่าให้ได้สองต่ออีกไหว
ว่ารถละเพก็จะไปเอาเงินนำละ เขาก็แป้งให้แล้วนะเขาก็ตะกี้เขายังมีน้ำใจซอยเรือเขา เล็ก คันตาดิ ตุก เลก้ามีวะ และอยากจับเบิ่งตอนนี้นี่แหละ นี่เล็กนี่ โอ้ย เอาแยกกันก่อนของเรา แยกแยกเล็กก่อน ยันเท่าไหร่ราคาเดียวมา เปลี่ยนธุรกิจมืดมาเป็นธุรกิจ ดำคลือเลยไปในแห่งกระเตก ยังมาเกี่ยวกับสารเคมี คนต้นทุนหน่อยไปใช้กันยังลำบาก ต้นทุนชีวิตบ่คือกัน ที่ไปใช้มาใช้ก็มีแต่ค่ากับค่า
ใส่บ้าน ปกติไปถึงบ้านขายบริษัท เขาไม่ได้ให้เลยไม่ให้เราซื้อแบบ
เพื่อเพื่อไปถ่ายคลิปเพื่อนแหละ มีคนเห็นไปถ่ายอยู่แต่ว่าเขากับ พอไปแล้ว เขาก็บ่กล้าไปไปไหนเพราะว่าเขาก็บ่มีหยังไปให้เขานะ มีอยู่คนให้ไปถ่าย คนเป็นเบาหวานแล้วอายุยี่สิบปลายหรือสามสิบ สามสิบนี่แหละ เป็นเป็นเบาหวานแหละคือว่าขาขาดนี่แหละ ทางสลากอะไรก็ ว่าสิไปอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปนี่ ยังบ่ทันพร้อมนะ บ่แม่นบ่ทันพร้อมหยังหรอก ก่อนสิไปเราก็อย่างน้อยก็ ชวนหมู่ไปจักคนหนึ่ง ชวนชาวบุญอยู่ตอนนี้ฮะถ้าเพิ่นว่างก็เพิ่นไป นำ เราไปแต่โตไปละลาเราก็บ่กล้าไปหั้นนะ เราอาศัยอยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่ในสวนเขาเจ้า ญาติพี่น้องก็บ่มีคือว่านี่แหละนี่เพิ่นเล่าสู่ฟังเขาเขาเล่าสู่ฟังนะแล้วก็เลยอยากไปเห็นตัวจริง ถ้าฟังเบิ่งมื้ออื่นคันว่าได้ไปกะ เพราะว่า โทรหาสาวบุญอยู่ ลมกันกับเราอยู่คันเราบ่คาเวียกเราก็ไปนำ เล็กนะ บ่ฮู้ว่าสิได้ โอ้คันเขาถอกนี่ห้วยมีสิทธิ์ได้เงินอยู่พ่อพี่น้อย แต่ว่าพุ่นแลจักยามได้เพิ่นสิถอก นี่ก็ไปเผาสุดความสิเผาเลย เผาพร้อมขุดพร้อมนั่นแหละ
โอ้ยเกิดจะพูด มาหน่อยสิ
เล็กน้อยๆก็มี
เดี๋ยวเรามาล้างหน้า
อืม
มันก็ต้องมีเรื่องนี้นะมันต้องละ รถเงินทองเงินเนี่ยมันต้องคิวกัน ต้องคิวหาละ เราไปเฮ็ดด้วยมันมีกันมีเงินคนหาติดต่อให้ไหนเฮ้ยไม่เข้า มีคิวทำไง นะ ยังก็
โอเคนะพ่อพี่น้อง ขอจบคลิปกันไปหน่อย เดินไปพรคลิปนั้นเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจสลาตีชมคอมเมนต์เนาะเหมือนคลิปสลาตีจนจบ
อ้าวว่าจังไง
ที่บอกค่ะโฆษณาขอบคุณขอบคุณหลายๆ โดยขออยู่ดีมีแรงมาสุขสุขคนเด้อสำหรับคลิปเขาก็ว่าสบายดีสบายดี